Good afternoon. สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 โอ้เหลืออีก23มันจั่งค่อยสิครบพี่น้องเอ้ยเหลืออีกตั้ง23จั่งค่อยสิครบ23ถึงจะครบ โอ้เหลืออีกหลายเหลืออีกหลายอยู่กว่าสิครบได้เป็นเคลียร์ได้เป็นอิหยังได้ของขวัญครบเหลืออีกตั้ง23มื้อพี่น้องเอ้ย23อันนี้ก็เหลืออีก200ดวงจั่งค่อยสิครบ สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเหลืออีกอยู่ห้าอันนี้ก็เหลืออยู่อีกสามสองดวงยังค่อยสิครบ500ดวงยังค่อยสิได้รับถ้วยรางวัลขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ5ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะตั้งแต่มาเบิ่งทางอันนี้อยู่พี่น้องค่ะแต่เบิ่งคอมเมนต์คอมหยังอยู่ทางเดียวอยู่นะว่าสิเบิ่งว่าได้จักอันนั้นแล้วนี่เป็นตาได้ง่ายบ่ซั้นนี่ยังบ่ทันได้ครบอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อ1ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณ4ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆหวัดดีค่ะพี่